รหัสต่อไปค่ะงานกระเป๋าสตางค์ค่ะสำหรับรุ่นนี้รหัสของเขาคือ 9079 ค่ะคุณพี่ 9079 สำหรับตัวนี้งานหนัง CCO นะคะเป็นงานหนังเงา ไม่ใช่หนังแก้วนะคะเวลาที่ลูกค้าได้ไปตัวนี้จะเงาเรียบแล้วก็หรู แต่ไม่ได้เงาวิ้งเหมือนหนังแก้วแต่ข้อดีของเขาก็คือคุณพี่ตัวนี้จะไม่ติดลายนิ้วมือง่ายเวลาคุณพี่ใช้ระหว่างวันมันจะไม่ติดลายนิ้วมือง่ายนะคะรหัส 9079 มี4สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่ฐานกระเป๋าของเขาค่ะอยู่ที่ 7.8 นิ้วนะคะความสูงค่ะอยู่ที่ 3.8 นิ้วค่ะโลโก้ของเขาเป็นโลโก้สิงคู่นะคะแบบนี้กระดุมแม่เหล็กค่ะสีทองเนาะด้านในค่ะคุณพี่ตรงนี้มีช่องล้วงเป็นช่องลับคือเปิดฝามาปุ๊บช่องล้วงตรงนี้เนี่ยล้วงลงไปได้สุดถึงฐานกระเป๋าตรงนี้เลยนะคะคุณพี่จะซ่อนแบงค์พันอีก1ก๊อกก็ได้อ่ะ9079ค่ะคุณพี่2พับค่ะใส่การ์ดได้ทั้งสิ้น12ใบ ผนังด้านหน้าตรงนี้ตัดเย็บด้วยหนังวัวแท้ทั้งแผ่นนะคะเจาะช่องการ์ดเอาไว้แล้ว6ใบตามด้วยด้านหลังค่ะคุณพี่ตรงนี้เป็นหนังแท้ทั้งแผ่นเช่นเดียวกันมีช่องการ์ดอีก6ใบใส่การ์ดได้12แล้วก็ช่องซิปใส่เหรียญตรงนี้เป็นช่องที่กลางผนังข้างๆได้ด้วยผ้าซับในสี pink gold ค่ะอย่างสวยราคาป้ายเต็ม 1,720 บาทราคา CF 1,290 บาทค่ะคุณพี่1290 สีพร้อมส่ง4สีนะคะ4สีดำตาลแดงแล้วก็แทนค่ะคุณพี่